แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์ จับมือสำนักงานอัยการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชนสำหรับนักเรียนค่ะ เมื่อวันที่ 20-21 มกราคมที่ผ่านมา เวลา 14:40 น.สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดแพร่ ร่วมด้วยสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ โดยนายนรพล วิริยโสรส อัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ นางสาวนวชล วรานุภาพกุล อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดแพร่ พร้อมด้วยบุคลากร จัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชน เพื่ออบรมให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ ตระหนักถึงสิทธิบทบาทหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองและป้องกันการกระทำความผิดทางอาญาของเด็กและเยาวชนในจังหวัดแพร่ค่ะ โดยมีนางแสงเดือน คำมา ผู้อำนวยการโรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ คณะครูอาจารย์ให้การต้อนรับ ซึ่งโครงการนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อเด็กและเยาวชนให้มีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงสิทธิบทบาทหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครอง และป้องกันการกระทำความผิดทางอาญาของเด็กและเยาวชน เพื่อพบปะแนะนำนักเรียนโรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ แชร์ประสบการณ์ความรู้ต่างๆของนักเรียน ที่ห้องประชุมโรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ค่ะ
ก็จะอี้ หรือมากกว่านั้นไปเนี่ย ผิดไหมคะ
เพราะอะไร
ผิดไหม
ผิด เพราะอะไรคะ
ระวังไว้ มันจะมีคดีหนึ่งค่ะ เป็นอย่างนี้นะ ฟังไว้นะ
ฟังไว้
ผู้หญิงนี่นะ อยู่บ้านเลยนะ
ในแพร่ใช่ไหม
อยู่บ้าน ในจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย อยู่บ้าน อยู่ก็โทรหา พี่ก็ไม่ต้องจำหมด พี่จำคร่าวๆใช่ไหม พี่ก็พูดถึงข้อหาอะไรคะ ที่เราพูดเมื่อกี้ จะผิดข้อหาอะไรคะ พี่ปิงเมื่อกี้
เมื่อกี้ไปถึงขั้นอะไรคะ อ๋อ เมื่อกี้ย้อนไปว่าน้องๆ อายุยังไม่ถึง 20 ถูกไหม ยังอยู่ภายใต้อำนาจปกครองของผู้ปกครองถูกไหมคะ ฉะนั้นผู้ปกครองเนี่ยเขามีหน้าที่ตามกฎหมายนะคะ ที่ต้องดูแลเรา
ถูกต้อง ได้เห็นป่ะ น้องอะไรเร็ว นาเดีย นาเดีย รู้จักยาเสพติดอะไรลูกที่
แล้วก็พี่ๆสำนักงานอัยการ แล้วก็เรียนท่านผู้อำนวยการค่ะ หนูนางสาวนภัส กกอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ขออนุญาตเป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณพี่ๆที่ได้มาให้ความรู้ในวันนี้ ทั้งการแนะแนวทางต่อในการเรียนคณะอะไรถึงจะได้มาทำงานตรงนี้ แล้วก็ได้ให้ความนิติภาวะแล้วเราทำความผิดเราจะได้รับโทษยังไงค่ะ ก็หวังว่าวันนี้ความรู้ที่พี่ๆได้ให้ในวันนี้ น้องๆและเพื่อนๆจะได้นำไปใช้ทั้งในแนวทางการใช้ชีวิต แล้วก็แนวทางการศึกษาต่อเพื่อเป็นการจุดประกาย
หวังว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะเกิดประโยชน์มากที่สุดกับนักเรียนของโรงเรียนวิไลเกียรตินะคะ ขอบคุณทางคณะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เห็นความสำคัญของการศึกษา และก็เห็นความสำคัญของลูกๆของโรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ